สวัสดีค่ะ วันนี้พามานะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะคะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ พามาพบลูกค้านะคะที่ใช้ตัวพื้นผนังแล้วก็หลังคาของปิงปองนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุพรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พามาให้เห็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ หน้าตาของที่บ้านก็คือจะ2ชั้น
สองชั้น
มีข้างบนมีอะไรบ้างคะพี่
มีห้องสี่ห้องมีห้องนอนห้องหนึ่ง
ค่ะ
ห้องโถงห้องหนึ่ง
ค่ะ
ห้องพระห้องหนึ่งกับห้องน้ำ
ก็เป็นข้างบนมี3ห้อง
มีสามห้อง
แล้วก็ห้องน้ำข้างบน 1
อ่า
แล้วก็เห็นมีห้องน้ำข้างล่างด้วย
อ่าใช่
ค่ะพื้นที่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่คะพี่
ประมาณนี้ อ่า
ข้างบนประมาณ
ยาว11เมตรกว่า
ยาว 11 เมตร
11เมตรกว่ากว้างนี้ก็5เมตรกว่าแต่รวมก็ประมาณร้อยกี่ตารางเมตรกว่าๆเนี่ยลืมแล้ว
ค่ะ 5เมตรกว่า ประมาณ120กว่า
ร้อยประมาณนั้นประมาณ
ประมาณ100ตีไปประมาณ126แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
งบประมาณในการสร้างทั้งหมดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ900,000 up <laughs> ต้อง 900,000 up ก่อน
เก้า เก้า 900,000 up แต่ว่าอันนี้คือพี่สุพรมใช้ทั้งตัวพื้นผนังหลังคาของปิงปองเลยใช่ไหม
ไม่ที่ ครับ
จ้ะ
ก็ความหมายผมที่900,000 up นี่ผมรวมหมดนะไม่ใช่ว่าจะรวมปรับพื้นที่อะไรหมดเลย
ค่ะ อ๋อรวมหมดรวมหมดอ๋อตั้งแต่แบบปูน
ปูพื้น
พื้นปูน
ปรับพื้นที่อะไรแมคโครอะไรมาหมดเลยผมคิดหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่คิดแต่เฉพาะวัสดุ
ค่ะ
ถ้าเราคิดที่วัสดุก็มันก็ไม่ถึง
ค่ะพี่
แต่นี่ผมว่าเรามาสร้างบ้านก็
อือฮึ
แบบตีรวมเลย
ตีรวมหมดเลยว่าทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวนะเดี๋ยวหญิงกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงประมาณถ้าสมมติตีไปกลมๆ900,000ก่อนด้วยพื้นที่ประมาณ125
ใช่ อ่า อ่า
26ก็ตกประมาณแล้วตารางเมตรละ รวมทั้งหมดเลย 8,000โดยประมาณนี้
ประมาณนะ
คร่าวๆนะพี่เนาะ
ประมาณ
อ๋อโอเคได้นะเดี๋ยวหญิงให้พี่สุพรม
ได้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 
พาหญิงทัวร์นิดนึง
ได้ได้
ค่ะข้างล่างพี่ทำเป็นพื้นปูนใช่ไหมคะ
เป็นพื้นปูนเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวค่อยปูกระเบื้องจะ
แล้วเดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
กั้นกระจกเอาไว้ดูทีวีประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้เก็บงานเราเอาแค่นี้ก่อน
แล้วมีห้องน้ำข้างล่างด้วย
ใช่ใช่อันนี้กะว่าอนาคตจะทำ
อือฮึ ค่ะ
เป็ด ทำเป็นกระจกหรือนั่งดูทีวีก็ประมาณนะครับ
อ๋อกันพื้นที่โล่งๆเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวกินชิวๆข้างล่าง
โล่งๆหมดเลยเนี่ย ชิวๆนี่เอาไว้เวลานั่งเล่นกินอาหารอะไร
ข้างล่าง เออเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องล่างก็ได้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ห้องน้ำกว้างมาก
สะดวก กว้างกว้าง มัน ไม่กว้างมันไม่ใหญ่
อ๋อ
ผมว่ามันไม่กว้างที่ไม่ใหญ่
ค่ะ
มันไม่เล็กเกินอ่ะมันไม่
ไม่เล็กเกิน
กว้างเกิน
ค่ะได้ได้
เดี๋ยวต้องมีที่กั้น
ที่กั้นอ๋อสำหรับแยกเปียกแห้งอืม
ทำแบบติดที่กระจกก็ได้
ค่ะ
กระจก
อ๋อติดกระจกอ๋อได้โอ้อากาศดีวิวดีมาก
ไป ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ปูกระเบื้องอะช่างเขาปูยังไงให้มันตึบขนาดนี้อะ
ไม่รู้ล่ะ
แข็งแรงมากเลย
ต้องถามช่างดู
อ๋อต้องถามช่างแล้วก็เลือก
ผมมีหน้าที่แต่สั่ง สั่งไว้เลย
เปเปเป
เรา
ค่ะพี่สุพรมพาหญิงเข้าไปดูข้างในนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะพี่
ได้ ไอ้นี่ห้องโถง
อันนี้ก็คือ ห้องโถง
นี่ห้องโถง
อ๋อห้องโถง
เป็นประตูมังกร
อุ้ย เป็นประตูมังกรถึง
ประตูมังกรกับหงส์คู่กัน
อ๋อใช่ใช่
ประตูกับมังกรหงส์
หงส์กับมังกร
คู่กัน
คู่กันคู่กันอ๋อสวยค่ะอันนี้ก็คือปูผนังเป็นแบบแนวนอน ระยะห่างจากตรงนี้มาถึงเท่าไหร่คะเนี่ย4 เมตรได้ไหม
ประมาณ
โอเค
ประมาณนั้นในกำลังคาห่าง
ใช่พี่สุพรมจะบอกว่ามันเป็นจุดขายของปิงปองเลยตรงที่ว่าระยะห่างของเราเนี่ยก็คือการันตีได้อยู่ที่4 เมตรเลยก็คือไม่ต้องมีตัวแปรกั้นแล้วอือหือตรงนี้เลยไม่ยังไม่แกะพลาสติกออกเนาะ
4 เมตร ยัง
อือหือเพราะว่าเราก็
ช่างเขากำลังเก็บงานอยู่
ค่ะ
นี่วิวสวยที่นี่วิวสวยแล้ววะ
อ๋อ เออใช่ใช่พี่วิวสวย
วิว
อันนี้ก็เป็นห้องนอนเนอะโอเคเลยอะ
ช่วงเย็น ในห้องนอน
ระยะห่างเนี่ยเห็นปะตรงนี้เราไม่ต้อง มีแปรแล้วโล่งๆเลยอะหญิงว่า แล้วแนวนอนตรงนี้ก็คือกว้างอยู่ที่กี่เมตรคะ
เออ
ผนัง
3.5 เมตร
อ๋อฮะ
ประมาณนั้นนะได้ไหม
ประมาณ3 เมตร5อืมตรงนี้ก็เหมือนกัน
3 เมตร 5แล้ว
เออไม่ต้องมีอะไรมาเพราะว่า
ประมาณนั้น ไม่ที่ว่าผมไม่ทำหน้าต่างเพราะมันเป็นห้องนอนเราทำแต่ให้เห็นวิว
ตรงนี้อย่างเดียว
เพราะว่าเราไม่รู้จะหันหัวไปโดจะหันหัวไปนี่ดีไหมนะ
อ๋อ ใช่ใช่
เพราะว่ามันก็มีหน้าต่างมีประตูแล้ว
ประตูค่ะค่ะอ๋อ เออ มีแนวนอนติดผนังเป็นแบบแนวนอนโอเคไปดูห้องน้ำกันดีกว่าห้องน้ำในตัว
เนี่ยห้องน้ำ
เปิดประตูมาเราตื่นนอนมาแล้วเราเข้าห้องน้ำเลยนี่เป็นแบบนี้อ๋ออันนี้เราทำลด
เนี่ย นี่ห้องน้ำ
step ลงไป อ๋อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ทำเป็นกั้นเปียกแห้งอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
เนี่ยตรงนี้ก็ติดกระจกข้าวไง จอกข้าวไง เนี่ยมาปั๊มกว้างประมาณเมตรยี่เนี่ยกับสูงก็2
อ๋อติดกระจก อือฮึ
เมตร
ค่ะ
อันนี้เป็นโซนอาบน้ำโซนเปียกอันนี้โซนแห้ง
แล้วอย่างนี้เราทำอะไรกั้นอีกตรงนี้ไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ทำเขิบกั้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยเลยเพราะว่าเราอาบน้ำมามันก็โอเคอยู่
อ๋อ อืมโอเคใช่ใช่
โอเค นี่เครื่องน้ำอุ่น
อ๋อติดเครื่องทำน้ำอุ่น
เช็คช่างไฟเช็คให้เมื่อคืนไฟอะไรก็โอเคหมดละ
ค่ะ อ่าฮะ
นี่ยังแต่ติดกระจกกับ
กระจกอือฮึ
ราวผ้าตรงนี้ตัวผมไม่ติดราวผ้าอะไรก็
อ่า ใช่ใช่ติดราวผ้าตรงนี้ติดกระจกตรงนี้เนาะแล้วก็ล้างมือ
ติดกระจก ล้างมือ
ทำธุระตรงนี้เสร็จแล้วเลื่อนมาอาบน้ำ
แต่ดู อาบน้ำถึงตรงนี้ก็ค่อยติดกระจกกัน
ติดกระจกกั้น มันจะได้ไม่เปียกไปทางนู้น
เป็นส่วนแห้ง
อ๋อ ค่ะแล้วเขาก็ปรับพื้นเอียงมาแล้วเรียบร้อย
แต่ว่ามัน ปล่อยให้คนงานนี้ทำเสร็จนะผมค่อยจัดการเอง
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะมีช่างเนี่ยช่างกระจกเนี่ย
ที่เขามาติดกระจกอ๋อประตูอันนี้ทีหนึ่ง
เพราะว่าช่างกระจก
อืม แล้วทำไมถึงเลือกใช้ของปิงปองล่ะคะเห็นบอกว่าดูตั้งแต่ตอนอยู่ที่
สวีเดนเนี่ย ผมบันทึกเอาไว้
ค่ะ
เขียนว่ากับช่างแมน ผมก็บันทึกไว้กันที่ด้วยแต่ว่าผมก็ลืมหายเลย
ค่ะ อ๋อตั้งแต่อยู่สวีเดนเลย
ผมกลับมาไทยนี่ลืมหายผมว่าจะเอาช่างที่ไหนผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะ
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จักใครเพื่อนบ้านก็ไม่มีไปถึงพอวันนั้นดูว้า นี่ช่างแมนนี่หว่าครับพี่ผมก็
อ๋อ
นึกออกผมก็ไปหา
ค่ะ
หรือเจอเบอร์โทรพอดี
แล้วพี่ได้เคยไปที่โรงงานที่สีคิ้วยังคะ
ไป
อ๋อไปดูที่สีคิ้วด้วย
ช่วงที่แฟนมาไปช่วงลงมาใหม่ๆโอ้ย
อือฮึ ค่ะแล้วทำไมถึงกล้าซื้อปิงปองมาใช้ล่ะ
เอาผมเห็นรีวิวดูผมดูแล้วดูอีกกับแฟนเราต้อง
อือฮึ อือฮึ
เราว่ามันโอเคอะเราก็ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเราก็
ค่ะ อืม
ตรวจเช็คแล้วเช็คอีกอะไรเราก็ไปที่สีคิ้วด้วยนะ
อืมอือฮึเจอเฮียไหมคะ
จึงเราก็ อะ
เจอเฮียไหมตอนไปสีคิ้วอ๋อ
เจอ
อะฮะ
ก็ถ่ายรูปเจออยู่เพราะว่าเรา
ก็คือค่ะ
search ดูตั้งแต่ดูมาแล้ว
อืมตอนอยู่ที่นู่นเลย
เราก็ตกลงกับแฟนเอาจะเอาแบบไหนแก
ค่ะ
ไอ้นี่ตามแกหมดเลย
จากตรงนู้นหญิงขับรถมาจากตรงนู้นแล้วมาถึงตรงเนี้ย เด่นเลยอะ
เดี๋ยวนะ
เด่นตรงที่ว่ามันเป็นผนังแบบลายหินอ่อน แล้วมาเจอกับตรงนี้ที่มันเป็นลายไม้ อันนี้น่าจะเป็นลายไม้สักเข้ม สวยมากค่ะ แข็งแรง โอเค ได้ค่ะ นั้น สรุปแล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคือทั้งพื้นผนังหลังคาพื้นที่ที่ลูกค้าใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
100 กว่าตารางวา
100กว่าเนาะประมาณ125
100กว่า
126 ตารางเมตร
ไม่ประมาณ 120อัพนิดนึง
ค่ะประมาณ125เนาะ125ตารางเมตรนะคะพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดเลยเนี่ยของพี่สุพรมอยู่ที่ประมาณ900,000 บาทถ้าหากว่าตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนิดๆนะคะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็คือมาดูตัวอย่างได้นะคะแต่ว่าไปดูที่สีคิ้วนะคะที่โรงงานเลยหรือไม่ก็มาดูที่กรุงเทพรามอินทราก็ได้ค่ะ
ตามแถวอุทัยนี่ไม่รู้มีไหมนะมีไหมเคยไหมเคยมาทำไหม
โอเค มีพี่แต่ว่าถ้าเป็นอำเภอที่อยู่อำเภอบ้านไร่หรืออย่างเงี้ยพี่สุพรมเป็นเจ้าแรกอือฮึก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจปิงปองนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าหากว่า
อ๋อใช่ละ โอเค สวัสดีสวัสดี
มีลูกค้าแบบว่าสนใจก็เชียร์ด้วยนะคะ <chuckles>
เนี่ยผมก็